การ์ตูนเด็กน้อยกับควาย เสนอตอน บั้งไฟ
จะพูดใจไปดูเขาจุดบั้งไฟกันเถอะ ไม่ไปหรอกเมื่อคืนฉันฝันไม่ค่อยดีน่ะ ฝันว่าอะไรหรอ ก็ฝันว่า UFO ตกไทยแล้วสิ โถเอ้ยก็แค่ฝันน่ะ ไม่เกี่ยวกันดอก อีกอย่างบั้งไฟไม่เห็นจะเหมือน UFO เลย รีบไปกันเถอะเดี๋ยวเขาจุดหมดก่อน ก็ได้ แล้วคนอื่นๆเนี่ย ไม่เห็นนะพวกนั้นคนอยู่ในงานนั่นแหละ นั่นไงเขาจุดบั้งไฟกันแล้ว โหจริงด้วยนั่นรีบไปกันเร็วเดี๋ยวว่าฉันดู โอ้โห คนจะหมดกันนะเนี่ย แล้วพวกนั้นอยู่ตรงไหนกันย่ะ นั่นไงเจอแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่เป็นบั้งไฟของคุ้มหนึ่งและคุ้มสอง ต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับบั้งไฟของคุ้มสาม
บั้งไฟนั่นตานายทำเองเหรอเจ้าจุก ใช่แล้วตาฉันทำบั้งไฟเจ็บที่สุดในโลกเลย คอยดูนะมันจะพุ่งไปถึงดวงจันทร์เลย เปิดไปแล้วเจ้าจุก โอ้โหสุดยอดมากไปยิวเลย แล้วมันจะตกใส่พวกเราไหม
มันไม่ตกใส่พวกเราหรอกนะ มันไปตกแถวป่าทางนู้นต่างหาก
ยายสาดูไม่เป็นคนดูเหรอ
จะมีคนอยู่ได้ยังไงล่ะ เจ้าแตงโม เพราะทางนู้นคือป่าช้ายังไงล่ะ
ป่าช้าเหรอ
เฮ้พวกแกดูนั่นสิ บั้งไฟมาอีกแล้ว
คราวนี้จะตกตรงไหนอีกแล้วเนี่ย ข้าว่ามันพุ่งมาทางนี้นะ เฮ้ยพวกแกรีบออกจากตรงนั้นเร็ว อุโมงค์ของพวกเราพังหมดเลย พวกเรามาช่วยกันเร็วเจ้าปิงปองโดนระเบิด เจ้าปิงปองเจ้าปิงปองเป็นอะไรหรือเปล่าตื่นขึ้นมาสิ เจ้าปิงปองไม่ขยับเลย หรือว่าเจ้าปิงปองจะตายแล้ว โธ่เอ้ยเจ้าบ้า พวกเราตายแล้วจะตายยังไงอีกล่ะ ตื่นเดี๋ยวนี้เจ้าปิงปอง โอ้ยเจ็บนะ ตื่นก็ได้ไม่เห็นต้องเขกกะโหลกเลย น้อยเจ็บใจนักเจ้าพวกมนุษย์ งานนี้ข้าจะต้องล้างแค้นให้ได้ แล้วแกจะทำยังไงล่ะ ข้าก็จะบุกไปทำลายงานบั้งไฟนะสิ เพราะถ้าปล่อยเอาไว้ บั้งไฟลูกต่อไปอาจจะตกใส่ของเล่นชิ้นสุดท้ายของพวกเราก็ได้ เฮ้รีบไปรีบมาล่ะเดี๋ยวพ่อกลับมาก่อนพวกเราจะพลอยซวยไปด้วย รู้แล้วนะพูดมากจัง คอยดูนะข้าจะพังงานให้ราบคาบไปเลยปีหน้าจะได้ไม่ต้องมาจัดกันอีก เดี๋ยวข้าตามไปดูดีกว่าเผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยกันได้
เป็นยังไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านบั้งไฟของคุ้มสามพุ่งลิ้วไปเลย แฮ่แฮ่แค่นี้จิ๊บจ้อยหน้าลุง คอยดูบั้งไฟของฉันแล้วกัน ต่อไปเชิญพบกับบั้งไฟของคุ้มสี
ดูนั่นสิกำลังจะจุดบั้งไฟพอดีเลย ช่างเหมาะเจาะซะเหลือเกิน แล้วแกจะทำยังไงล่ะ เฮ้เฮ้คอยดูแล้วกัน
เฮ้เฮ้คอยดูบั้งไฟฉันให้ดีล่ะ มันจะพุ่งสูงจนทะลุเมฆเลย
ได้เลยเดี๋ยวข้าจะคอยดู เฮ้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  พร้อมแล้วไปเลย
โอ้โห อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันพวกถูกแบบเมื่อกี้อีก
เฮ้พุ่งดีจริงๆแต่มันยังพุ่งไปหาแกตั้งหาก
นั่นทำไมบั้งไฟถึงพุ่งมาทางนี้ล่ะ เฮ้ถึงกับตะลึงเลยล่ะ นี่แหละคือบั้งไฟของแท้ ทุกคนระวังด้วยบั้งไฟมันพุ่งมาทางนี้แล้ว พุ่งมาทางนี้หมายความว่ายังไง อ่ะแย่แล้ว ใครก็ได้ช่วยพาเจ้าเข้มไปวัดเอ้ยไปโรงพยาบาลที ทำใจดีๆนะพี่เข้มอีกไม่นานก็ถึงโรงพยาบาลแล้ว มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน
บั้งไฟของพวกแกเอาคืนไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า สุดยอดไปเลยเจ้าปิงปองพวกเราได้แก้แค้นแล้ว
ประกาศประกาศ เนื่องจากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เพื่อความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ทางคณะผู้จัดงานจึงขอยกเลิกงานบั้งไฟในครั้งนี้
ยกเลิกการโถ่เอ้ยยายกัน ถ้าเพิ่งดูไปนิดเดียวเอง
ยกเลิกงานบ้าด่ะฉันกำลังสนุกอยู่เลย เห็นทีต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฮ่าฮ่าตาลุงคนนี้น่าจะช่วยเราได้
เฮ้คุณครูเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมถึงมาแย่งไมค์ผม ประกาศ งานบั้งไฟของหมู่บ้านเรา จะต้องเดินหน้าต่อไป อุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยไม่อาจขัดขวางความสนุกของพวกเราได้ เอาไงดีครับท่านผู้พัน งั้นก็เอาตามที่คุณครูต้องการแล้วกัน อ้าวครูหลับไปอีกแล้ว ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญพบกับบั้งไฟของคุ้มห้าได้เลย
เจ้าพวกนั้นทำบั้งไฟเองเหรอเนี่ย ฉันว่าปีหน้าพวกเราทำบั้งไฟบ้างดีกว่า มันอันตรายนะเจ้าเด็กน้อย คนที่ทำบั้งไฟได้ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น เหรอ แล้วพวกนั้นมันเชี่ยวชาญไหม ไม่รู้สิ
บั้งไฟปีแรกของพวกเรา มันจะต้องสร้างความประทับใจจนไม่มีวันลืม เฮ้ยพวกแกรีบเอาไปติดตั้ง เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจุดมันเอง
บั้งไฟของพวกมือสมัครเล่นเหรอ <laughs> งานนี้สนุกแน่
เอาละติดตั้งเรียบร้อยแล้ว พวกเรารีบลงไปเถอะ
เฮ้ยพวกแกระวังบั้งไฟลม
ทุกคนรีบหนีแล้ว
เจ้าโกโล
บั้งไฟระเบิดอีกแล้ว ใครก็ได้รีบพาเจ้าโกโรไปโรงพยาบาลเร็ว
เดี๋ยวเข้าพวกเราเดี๋ยวยักษ์โกโดตายก่อน
ประกาศประกาศเนื่องจากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกแล้ว ทางคณะผู้จัดงานจึงขอยกเลิกการจุดบั้งไฟณบัดนี้
ยกเลิกอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเซขออีกรอบนะ เจ้าบ้าเอ้ยแกจะทำอะไรของแกอีก เจ้าปิงปองข้าว่าพวกเรากลับกันได้แล้วนะแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว โธ่กำลังสนุกเลยขออีกรอบนะ
ประกาศ งานบั้งไฟของหมู่บ้านเรา จะต้องเดินหน้าต่อไป อุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยไม่อาจขัดขวางความสนุกของพวกเราได้ คุณครูเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย พ่อแม่พี่น้องครับต่อไปนี้จะขอคั่นเวลาด้วยโชว์สุดพิเศษจากผู้พันดอน เป็นครั้งแรกของหมู่บ้านเราที่จะได้พบกับตะไลยักษ์หมื่นล้าน
โอ้โคตรพ่อโคตรแม่ตะไล ตั้งแต่ข้าตายมานะข้ายังไม่เคยเห็นตะไลที่ไหนใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย
นั่นมันเหมือน UFO ที่ฉันฝันเมื่อคืนเลยฉันว่าเรารีบกลับบ้านกันดีกว่า จะรีบกลับทำไม อยู่รู้ตัวยยักษ์ซะก่อนฮัดกลัวเต้าได้จะตกไทยนาทียี่ฝันไม่ค่อยดีอยู่แค่ฝันน่ะไม่ใช่จะติดฉันหน่อย
เออชาวบ้านแถวนี้คงไม่เคยเห็นตะไลใหญ่ขนาดนี้สินะ คอยดูตอนมันขึ้นนะ รับรองทุกคนต้องอ้าปากค้างแน่นอน เรียนเชิญท่านผู้พันเป็นคนจุดตะไลครับ อันนี้คืออะไรครับท่าน รีโมทไง นี่มันอะไรกันแค่กดรีโมทตะไลก็จุดเองได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้อเฮ้อนี่คืออาวุธล่าสุดของกองทัพ มันคือตะไลยักษ์บังคับด้วยรีโมทยังไงล่ะ
ว้าวนี่มันสุดยอดที่สุดเลยตะไลยักษ์บังคับได้ ข้าขอเล่นบ้างดีกว่า เฮ้ลุงขอเล่นด้วยคนสิ เจ้าปิงปองจะทำอะไรของแกอีกเนี่ยรีบกลับเถอะเดี๋ยวพ่อกลับมาก่อน โธ่ขอเล่นอีกนิดเดียวนะ เฮ้ ไม่มีเวลาแล้วเหรองั้นก็ขอปิดจ็อบเลยแล้วกัน พวกแกเตรียมวิ่งได้เลย
ท่านผู้พันช่วยบังคับให้มันสูงกว่านี้หน่อยเดี๋ยวมันจะตกใส่ชาวบ้าน ได้สิ อ่ะรีโมทหายไปไหน
Game over.
ทุกคนหนีเร็ว ตะไลมันมาทางนี้แล้วผมว่าพวกเรารีบหนีกันดีกว่า คุณครูตื่นแล้วตะไลยักษ์พุ่งมาทางนี้แล้ว งานบั้งไฟของหมู่บ้านเรา จะต้องเดินหน้าต่อไป อุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยไม่อาจขัดขวางความสนุกของพวกเราได้ งั้นคุณอยู่จัดคนเดียวไปเลยครู
ดูครูที่ถูกเต็บชับไปแล้ว เราไปช่วยครูดีไหม จะช่วยตัวเองก่อนเถอะนะ ไปเร็วบ้านมาทำดีแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจริงๆเลย คราวนี้จะให้ตกใส่อะไรดี เจ้าเด็กพวกนั้นแล้วกัน
แค่นี้ก็คงหนีพ้นแล้วล่ะ ฉันว่ามันยังไม่พ้นนะ ดูนั่นสิตะไลมันพุ่งมาทางนี้แล้ว
พวกเราหนีเร็ว
ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกหนีไม่รอดหรอก
ทำไงดีตามมาติดๆเลยยังไม่พ้นแน่
งั้นไปหลบหลังต้นไม้ตรงนั้น
คิดจะหนีเข้าดงต้นไม้สินะ ไม่มีทาง
ทุกคนเร็วเข้าอีกนิดเดียว
ไปเถอะเจ้าดักแด้กลับป่าช้ากันดีกว่า
นี่ทหารมัวยืนเบื่ออะไรเล่ารีบไปช่วยเด็กๆเร็วเข้ากลับ บ้าด่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆรีโมทที่เราบังคับอยู่มันจะหายไปได้ยังไงกัน ท่านผู้พัน ดูนี่สิรีโมทที่ใช้บังคับตะไล ทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ ผมว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่เลย ฉันก็คิดเหมือนกัน หรือว่าจะเป็น นี่พวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมไม่เป็นไร ผมก็ไม่เป็นไร ผมไม่เป็นไร
ปลอดภัยทุกคนเหรอ ดีนะที่มันชนต้นไม้ก่อน ไม่งั้นพวกเธอแย่แน่
แล้วทำไมตาลยักษ์นี่มันถึงว่าไล่พวกเราล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรกันเจ้าพวกนี้ ไม่เป็นอะไรเลยเหรอ ฉันว่าเรารอบั้งไฟอีกลูกดีกว่า รับรองคราวนี้ไม่พลาดแน่ พอเถอะเจ้าปิงปองรีบกลับกันดีกว่าฉันสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลย โธ่เอ้ยแกนี่มันขี้กลัวจริงๆเลย ก็ได้กลับก็ได้
เจอแล้วตัวต้นเหตุ เป็นไปตามที่คิดจริงๆ เอาไงต่อดีครับท่านผู้พัน พวกมันกล้ามาลองดีกับฉัน งั้นก็จัดของหนักๆให้พวกมันหน่อยแล้วกัน จ้า เตรียมปล่อยฝูงตะไลสังหาร ได้เลยครับ
ดูนั่นสิพวกนั้นปล่อยตะไลมาอีกแล้ว เฮ้อเฮ้อพวกนี้ไม่รู้จักเข็ดหลาบเลยหรือไงเนี่ย ดีนะที่ข้ารีบกลับไม่งั้นพวกแกโดนอีกแน่
ล็อกเป้า
ข้ารู้สึกว่าตะไลนั่นมันกำลังมองเราอยู่นะ โธ่เจ้าบ้าตะไลที่ไหนมันจะทำแบบนั้นได้ล่ะ มันไม่มีตาสักหน่อย ข้ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ
จัดการมันเลย
เจ้าปิงปองตะไลนั่นมันพุ่งมาหาเราแล้ว เจ้าปิงปองตะไลมันยังตามอยู่เลย
เฮ้พวกเจ้าดูตานายได้สิดูเหมือนว่ามันยังง่ายอยู่ หรือว่ามันจะยังได้ผีอยู่
บ้าน่ะ ผีไม่มีในโลกหรอก
ทำไงดีเจ้าปิงปองเราคงหนีไม่รอดแน่ งั้นก็รีบวิ่งเข้าป่าไปเลย
มันคิดจะหนีเข้าป่าสินะ จ้ารีบจัดการมันเร็วอย่าให้มันหนีไปได้ ครับผม ฮ่าฮ่าโดนจังๆเลย ไปเถอะจ้ารีบไปจับมันเร็ว
ใครก็ได้ช่วยข้าที คราวนี้พวกเราแย่แน่ เฮ้ยเจ้าปิงปองพวกเรามาช่วยแล้ว นี่พวกแกเข็นเร็วกว่านี้อีก ไปเร็วพวกเรารีบหนีกันเร็ว
พวกมันอยู่ไหน รีบหาเร็วๆจ้า เมื่อกี้ยังอยู่แถวนี้อยู่เลย
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก คราวหน้าข้าต้องมาเอาคืนแน่